คุณผู้ชมคะกลับมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องของตำนานความเชื่อค่ะถ้าพูดถึงความเชื่อแล้วเนี่ยเรียกว่าอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานแล้วนะคะเรามีหลากหลายตำนานมากจริงๆแต่วันนี้ความเชื่อในเรื่องของทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจะเป็นเรื่องราวลี้ลับพี่นัทมีอะไรจะมาเล่าให้เราฟังบ้างคะ
ครับ ครับ คือต้องเริ่มงี้ครับผมเป็นคนชอบที่อ่านเกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่เหมือนกัน
อืม
นะครับซึ่ง เทปที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำรายการนี้ขึ้นมาก็คือที่ภูทอกครับ
ค่ะ
นะฮะที่บึงกาฬ
ค่ะ
เราไปถ่ายทำกันมันเจอเรื่องราวแปลกๆเยอะแยะมากมายครับซึ่งเราก็ทีมงานก็สืบหาทางข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตด้วยว่ามีสถานที่นี้คือภูทอก บนภูทอกเนี่ยจะมีทั้งหมด7ชั้นครับ
อ่
ค่ะ
บรรยากาศสวยมากเลยครับ
า เนี่ยที่นี่เลย
ที่นี่เลยครับที่นี่เลยครับบรรยากาศสวยมากแล้วก็ในระหว่างทางที่เดินขึ้นไปเนี่ยนะฮะก็จะมีคนที่ไปเที่ยวเยอะแต่
ค่ะ อืม
ไม่รู้เกี่ยวกับนี่ครับเตียงเนี่ยครับเห็นไหมฮะ
อ๋อ อะฮะอะฮะค่ะ
อืม
พี่ชมพู่พี่แฟรี่คิดว่าเตียงอะไร
เตียงไม่รู้เหมือนกันเหมือนแคร่หน้าบ้านหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่ไหมเตียงนี้เคยมีคนตาย
อา ฮะ
อ๋อ
ตายบนเตียง
ตายบนเตียงครับ
อุยา
เราฟังเรื่องราวจากอินเทอร์เน็ตไปก็คือเขาชื่อพี่เยา
พี่เยา
พี่เยานะฮะพี่เยาเนี่ยสวยระดับหมู่บ้านประกวดนางนพมาศ
โว้ โอ
นะครั้บจากเน็ตเนี่ยบอกได้ที่หนึ่ง
อ้อ
แล้วก็จบชีวิตตัวเองเนื่องจาก ผิดหวังจากความรัก แล้วก็เหมือนกับตายทั้งกลม
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ท้องอยู่ด้วย
ท้องอยู่
เราก็ไปถ่ายก็เราได้ข้อมูลมาเท่านี้เราก็ไปถ่าย
อา อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตแสดงว่าเป็นเรื่องดังของที่นั่นเลย
ใช่ครับนานมากแล้วครับพอวันที่ไปถ่ายเนี่ยครับ
ค่ะ อา
ทีมงานก็พักกองตรงหน้าวัด
ค่ะ
เพื่อจะกินข้าว
ค่ะ
นะครับเราก็คุยไปคุยมาก็มีประชาชนชาวบ้านเขาก็มาถามว่ามาทำอะไรกัน
ค่ะ
บอกว่ามาถ่ายที่ภูทอกเนี่ยครับที่เตียงอาถรรพ์เตียงพี่เยา ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ย เป็นเพื่อนกับเยา
อ๋อรู้จักกัน
อ้าว
ใช่ครับ
ค่ะ
ด้วยความบังเอิญเลยครับผมบอกพี่ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายภูทอกก่อนแล้วเดี๋ยวจะลงมาหาพี่ให้พี่พาไปบ้านพี่เยาให้หน่อย
อ๋อ ค่ะ อา โอ้โฮ
ยังมีญาติเขาอยู่ไหม
อ้อ
มีคุณแม่อยู่
อ้อ
มีพี่น้องชายอยู่แล้วก็โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะพอสิ้นเสียงจะขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
ฝนไม่มีท่าทีจะตกเลยครับ
อือฮึ
อืม
ตกลงมาใช้คำว่าห่าใหญ่เลยครับตกมาหนักมากจนเราก็บอกว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวค่อยขึ้นแล้วกันเพราะขึ้นไม่ได้ฝนตก
ค่ะ
ไปบ้านพี่เยาก่อน
ค่ะ
ก็ไปบ้านพี่เยาครับไปเจอ คุณแม่อยู่
คุณแม่
น้องชายอยู่
ของพี่เยา
นะครับเราก็แนะนำตัวว่าเรามาจากรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับอยากจะมาสอบถามประวัติเกี่ยวกับพี่เยา
อืม
แม่ก็บอกว่า เยาเนี่ย มันตายด้วยสาเหตุ ฆ่าตัวเองตายเอาปืนยิงตัวเอง
บนเตียงนั้น
บนเตียงนั้นคือปืนเนี่ยครับ ยิงที่หัวใจซึ่งเป็นปืนลูกซองยาว
โอ้โฮแล้วยิงยังไงอะคะพี่
นั่นไงยิงยังไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นึกภาพตามนะครับเตียงเมื่อกี้เตียงไม้เลยครับวันนั้นพี่เยาเขาไปขอปืนมาจาก พี่ชาย บอกว่าขอปืนพ่อหน่อย จะเอามาดูพี่ชายบอกเอาไปทำไรบอกเอามาดูเอามาเช็ดอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็เอามาให้เป็นปืนลูกซองยาวพอเอามาให้เสร็จปุ๊บ ลักษณะของการเสียชีวิตของพี่เยานะครับปลายกระบอกปืนเนี่ยตั้งอยู่ที่พื้น มือทั้งสองข้างจับที่
ให้จ่อตรงหัวใจ
กระบอกปืนแล้วก็จ่อที่หัวใจ
เท้าเหรอ
โทษนะฮะนิ้วหัวแม่เท้าครับ
โอ
ใช้เท้ากดไกปืน
้
เหนี่ยวไกปืน ซึ่งญาติเขาบอกว่า ทะลุเป็นรูเลยครับ
ทะโอ้โฮ
นะฮะ แล้วก็เราก็ไปสัมภาษณ์แม่แม่บอกว่าใช่เยาฆ่าตัวตายจริง แล้วก็สิ่งที่เขาบอกกันในเน็ตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพี่เยาประกวดได้นางนพมาศ อันดับหนึ่งไม่ใช่ได้ที่ 3
อา อา
อืม
แล้ว ท้องก่อนแต่ง
อืม
อา
แม่บอกว่ามันจะไปท้องได้ไงเยาจะไปท้องได้ไง ก็ในเมื่อประจำเดือนมันก็มาทุกเดือนแม่ก็รู้อยู่มันก็นอนอยู่กับแม่น้องชายก็บอกว่าเขาก็อยู่กับผมตลอดเวลา
อืม อืม
อืม
อืม
ซึ่งข่าวเนี่ยถูกบิดเบือนและ
อืม
หลายสิบปีครับที่ครอบครัวต้องถูกตราหน้าว่า ลูกท้องก่อนแต่ง
อืม
อืม
คนสมัยก่อนนะครับเขาก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
อืม
จนเราเป็นรายการแรกที่เราได้เข้าไปแล้วก็แม่ได้พูดความจริงออกมาวันนั้นแม่ร้องไห้เลยครับแม่บอกว่าดีใจที่ได้แก้ข่าวให้ลูกนะครับหลังจากนั้นคลิปเน็ตที่เขาลงกันใน
อืม
YouTube อะไรก็ถูกลบออกไป เรามี
อืม
อืม
ความรู้สึกว่า เราไม่รู้จักพี่เยา
อืม
เราไม่รู้จักครอบครัวเขาแต่มีความรู้สึกว่าแค่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ครอบครัวหนึ่งอ่ะได้พูดความจริงขึ้นมาว่าเฮ้ยลูกฉันไม่ได้ท้องนะลูกเราไม่ได้ท้อง
อืม
แก้ข่าวให้หมดเลยครับ
มันเหมือนจังหวะและโอกาสเหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่
ที่จะ
ว่า
ใช่
ต้อง
ให้ช่วยหน่อย
ใช่
รู้สึกไหมพี่ณัฐ
อืม
รู้สึกครับ
เปิดเผยความ
อืม
รู้สึกคิด
จริง
ใช่คิดอย่างนั้นเหมือนกันเลยครับแล้วพอคุยถึงเรื่องพี่เยาเสร็จปุ๊บ ก็ได้ขึ้นภูทอกแบบฟ้าเปิดคุยจบฟ้าเปิ้ดเลยครับ
โอ อืม
ขึ้นไปก็เนี่ยตามบรรยากาศที่เห็นครับภูทอกไปเที่ยว สวยครับ
สว่างสดใสเลย
ใช่แต่ว่าเตียงตรงนั้นอยู่ชั้น5
ค่ะ
อา
อยู่ใกล้ๆกับที่ปฏิบัติธรรมนะครับ
แล้วทำไมเตียงต้องอยู่บนนั้นด้วยคะพี่นัท
คือย้อนกลับไปวันที่พี่เยาเสียเนี่ยเขาก็ลือว่าพี่เยาเฮี้ยน
อา
พี่เยามาจะเอาชีวิตแฟนตัวเองจะมาเอาชีวิตคนในหมู่บ้านจริงๆนะในหมู่บ้านไม่มีเลยบอกไม่มีวิญญาณพี่เยาเลยแต่
อืม
ใจเขาใจเรา
ค่ะ
ถ้ามีที่บ้านมีเตียงที่มีคนตาย
อืม
ถามว่าจะไว้บ้านไหม
อื
ไม่ไหว
ถูกป่ะฮะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์จวนซึ่งเป็นเจ้าวาดที่วัดภูทอกเนี่ยท่านก็บอกว่าถ้างั้นเอาเตียงเยาเนี่ยขึ้นมาไว้ข้างบนความเชื่อวิญญาณเขาคงอยู่ที่เตียง
อืม
ให้มารับฟังเทศน์ฟังธรรมข้างบนนี้
อ๋อเป็นอย่างงี้
แค่นั้นเองครับใช่
พี่นัทงั้นขออีกนิดแล้วทราบสาเหตุไหมว่าการตายที่แท้จริงทำไมเขาถึงฆ่าตัวตาย
คือเหมือนกับที่แม่เขาบอกคือเขาก็ผิดหวังในความรักแหละครับผิดหวังจากความรักว่า
อืม อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริงครับน่าผิดหวังความรักแต่ว่าท้องเนี่ยไม่จริงเนี่ยลูกพี่เยา
อืม อ
นะซึ่งไม่มีใครเห็นมาก่อนอันนี้แม่นี่คุณแม่ครับ
ืม อืมก็ยืนยันแล้วแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งนะ
ก็เป็นหนึ่งเรื่องตำนานที่ได้รับการแก้ไขโดยเพจของพี่ณัฐเหมือนกันเนาะก็เป็น
ครับ
ค่ะ
เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างการทำเพจรายการมันมีตำนานอีกหลายเรื่องพี่
อืม
มีครับ
ขออีกเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ย่านาค
ค่ะ
ย่านาคพระโขนงเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ซึ่งวันที่เราไปถ่ายทำเนี่ยครับทุกครั้งที่เราไปถ่ายทำก็จะมีน้องทีมงานเนี่ยไปสำรวจพื้นที่ก่อนว่าเราจะถ่ายตรงไหนได้บ้างอะไรได้บ้างนะฮะแล้วก็น้องออกในทีมงานเนี่ยไปที่ศาลย่านาคที่
ค่ะ
ค่ะ
พระโขนง ด้วยความไม่รู้ครับไม่ได้ไหว้อะไรเลยครับดุ่มๆเดินเข้าไปแล้วก็หยิบมือถือ ไปถ่ายตรงรูปปั้นย่านาค
ค่ะ
กับลูกอะครับยืนถ่ายอย่างเงี้ยครับ
อา
กลับมาบ้านไข้ขึ้น
เฮ้ย
พอไข้ขึ้นเสร็จปุ๊บขาบวม
อืม
เราฟังจากโทรศัพท์แล้วก็ขาบวมธรรมดาตัวใหญ่เปล่าเดินเยอะน้ำหนักขึ้นแล้วก็ขามันบวม
อา อา
ออกมาส่งรูปมาให้ดูครับเป็นรูป ขาแบบช้ำออกม่วงเลยครับ
อืม
แล้วเราก็ไปถ่ายวันไปถ่ายผมก็มาดูมันช้ำหนักกว่าเดิมจะปริอยู่แล้วครับ
โอ
อื้อ
ลั
้
ฮือ
กษณะเหมือนเป็นรอยนิ้วมือบีบ
โอ้นี่ๆๆๆนี่ไง
นี่ฮะเมื่อกี้เห็นไหม
อืมแวบๆค่ะ
เป็นรอยนิ้วมือบีบเลยครับ
อ
จนืเนี่ยคุณป้าที่ดูแลที่นั่นนะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จเนี่ยให้ออกเนี่ย
ม ค่ะ
ไปไหว้ขอขมา
อ
แล้วพือไหว้เสร็จปุ๊บหลังนั้นประมาณไม่กี่วันครับขากลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม
ม อา
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลย
เหมือนไม่ได้ขออนุญาตแม่ก่อน
ใช่ไม่ได้ขอ
โอ
อ๋อ
แล้วก็ขึ้น้ไปพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บทีนี้วันนั้นหนึ่งสิ่งที่เนี่ยครับเห็นไหมฮะเป็นรอยเหมือนรอยนิ้วมือไหมครับ
อา
อืม
อาๆๆๆๆค่ะๆก็เลยไปขอขมาเสร็จปุ๊บก็หายเลย
ใช่ครับ
ถูกต้อง
และดีขึ้นแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับตำนานของย่านาค
ดีขึ้นเลย อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเราไปดูจากหนังสือสยามประเภท
ค่ะ
ค่ะ
หลายคนเชื่อว่าย่านาคเนี่ยมีลูกคนเดียว
อาคือหนูแดง
คือเจ้าแดง
ใช่
ค่ะๆ
แดงน้อยอันนี้ผมไม่ได้ไม่บอกว่าผมมาเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์นะแต่ว่าผมอ้างอิงจากหนังสือที่เขาเขียนกันมาเรื่องเล่าสู่เรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ยครับบอกจริงๆแล้วย่านาคเนี่ยมีลูกมาก่อนหน้านี้แล้วแต่
อาๆๆๆ อ๋อ
อืม
ว่าเจ้าแดงเนี่ยที่อยู่ตรงรูปปั้นย่าเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้ายที่ตายอยู่ในท้อง
อ๋อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาก็มีบอกอีกครับเป็นลูกของย่านาคเนี่ยที่เล่าให้ฟัง
ค่ะ
ในวงตอนนั้นผม จำไม่ได้คาดเคลื่อนต้องดูในรายการ
อืม
นะเขาบอกว่าลูกเขาบอกว่าจริงๆแล้วแม่เขาไม่ได้เฮี้ยนหรอก
อืม ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เฮี้ยนเพราะว่าเขาทำกันเองเหมือนกับเมื่อก่อนอาศัยเดินทางโดยเรือถูกไหมครับพอผ่านตรงบ้านย่านาคก็ลูกๆก็เขวี้ยงก้อนหินสร้างสถานการณ์เหมือนกับแม่ตัวเองเฮี้ยนเพราะว่าเขากลั
อืม
วพ่อเนี่ย ไปแต่งงานใหม่ต้องแบ่งสมบัติกันเขาก็ไม่อยากที่จะแบ่งสมบัติไอ้ตรงนี้ครับ
อ
อื
ม
เขาก็เลยเหมือนกับ
า
อันนี้ถูกเขียนไว้ในหนังสือเลยนะถูกเขียนไว้ในหนังสือแล้วก็เลยอ๋อ
ค่ะ
บางคนเข้าใจว่าย่านาค มีพ่อมากเป็นรักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็อยากให้มองตรงนั้นมากกว่า
ค่ะ
ไอ้เรื่องตำนานเรื่องอะไรเราก็ไม่รู้จริงๆครับเพราะว่ามันมีหลายหลายคนที่พูดถึงรวมถึงปั้นเหน่งก็ดีหรือว่าอะไรก็
อืม อืม
อือฮึ
ดีครับ
เรื่องมันก็นานมาแล้วมันก็คงจะมีหลายเรื่องราวที่พูดต่อกันมาจากการลงพื้นที่ไปถ่ายนะคะไปสัมผัสสถานที่จริงฟีลลิงในตอนนั้นมันรู้สึกยังไงกับเราบ้าง
คือผมชอบ
อืม
ผมเริ่มจาก ผมสนุกทุกครั้งที่การไปถ่ายรายการซึ่งถ้าถามว่า
ค่ะ
เราเริ่มจากอย่างนี้ครับเริ่มจากน้องอู๋สองคนเริ่มจาก ไม่มีเงินไม่มีคำว่าเงินเข้ามาทุกวันนี้ผมไปถ่ายรายการผมยังไม่ได้เงินเลยครับ
อืม
น้องอู๋ก็ไม่ได้เงินครับ
อืม
ค่ะ
เรามองเรื่องเงินอยู่ทีหลังแล้วไอ้คำว่าใจมันจะนำหน้าเลยครับพอใจนำหน้าเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราไปทำทุกอย่างมันออกมาจากใจจริงๆมันมีความรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
เราอยากรู้อะ แล้วก็ได้มันเป็นเหมือนดวงเหมือนโชคด้วยครับที่ทำให้อยู่ๆไปถึงก็เนี่ยอย่างภูทอกก็มีอะไรเข้ามาอย่าง
ค่ะ
ย่านาคก็มีอะไรเข้ามามันกลายเป็นแบบเฮ้ยโชคดีจังเลย
ค่ะ
มันก็เลยมีความรู้สึกฟีลลิ่งแบบสนุก หรือการเดินทางที่ไปถ่ายที่
อืม
ยอดเขาเทวดา
อืม
โอ้
ที่ไหนคะยอดเขาเทวดา
สุพรรณบุรีครับ
อ๋อค่ะ
คืออารมณ์ความรู้สึกเหมือนผมอยู่ปายอ่ะ
อ
อืม
มีหมอก
า
หนาวอยู่ยอดเขาเลยครับแต่อยู่สุพรรณบุรี
อ้าวไม่เคยได้ยินคือ
อืม
ไม่เคยได้ยินใช่ไหมฮะ
เขาไปทำอะไรกันส่วนใหญ่ที่
ไปกางเต็นท์
อืม
ไปเที่ยวเลยครับนะอยู่สุพรรณบุรีนี่เองขับรถไปประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว
ค่ะๆอา
นะแต่ทางขึ้นเนี่ยมันจะลำบากหน่อยผมดันไปช่วงที่ หน้าฝน
ค่ะ
ค่ะ
ทางมันก็ลื่นนะฮะก็เลยขึ้นลำบาก
อืม
อ๋อ
แต่แนะนำให้ไปเที่ยวที่นี่ครับยอดเขาเทวดานะ
ค่ะ
อืม
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีโอ้ไม่เคยได้ยินเหมือนกันไปตามย้อนหลังดูในเพจของพี่ณัฐอะเนาะ
ใช่เนี่ยฮะ
เนี่ยทางขึ้นลำบากเลยทีเดียว
นี่คือทางขึ้น ใช่ใช่
อ๋อแล้วไปเจออะไรอะคะตรงที่นั่น
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยอันนี้เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวพาเที่ยว
อ๋อพาเที่ยวเฉย
ใช่นี่ต้องเอา รถไถชาวบ้าน
ๆอืม
ลงมาจากยอดดอยอ่ะแล้วก็ลงมาดึงรถเราขึ้นไปแล้วฮามากเลยครับคือผมมาติดอยู่ตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
ประมาณตั้งแต่บ่ายสามเกือบถึงโหทุ่มกว่า
โอ้โฮ
ค่ะ
แล้วในจังหวะนั้นน่ะไม่รู้จะทำไงแล้วมีรถคันหนึ่ง CRV
อา
ขับขึ้นมาครับแล้วก็เฮ้ยรถชาวบ้านน้องรถชาวบ้านผมก็เดินเข้าไปเลยสรุปแล้วกลายเป็นพระ
อา โอ
หลวง้พ่อเนี่ยจำวัดอยู่บนภูทอกแค่องค์เดียว
ค่ะ
อา
แต่ว่าต้องใช้การสัญจรคือโดยรถคือเดินไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะไกลคือหลายคนก็ถามว่าแล้วพระผิดไหมในการที่ขับรถถ้าท่านไม่ขับรถก็ไม่รู้จะลงมาบิณฑบาตยังไงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อืม
ท่านก็บอกว่าไปเดี๋ยวไปกับอาตมาเชื่อไหมฮะหลวงพ่อนี่นะฮะผมใช้คำว่าหลวงพ่อโตเลโต้เลยก็ว่าได้
อา
ท่านเก่งมาก ท่านบอกว่า
จาก Fast and Furious เนี่ย Toretto ค่ะ
จับดีๆนะ ผมเนี่ยเกาะเป็นลิงเลยฮะเกาะอย่างนี้เลยอ่ะแล้วก็ในจังหวะที่ต้องเหยียบส่ง
ค่ะ
ก็เหยียบฟืดรถตกล่องโอ้
ค่ะ
อ้า
โหเอียงแบบจะคว่ำอยู่แล้วอะครับแต่ว่าใจเย็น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 ไม่มีอะไรมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วหลวงพ่อก็พาผมขึ้นไปข้างบน
โอ
ซึ่งแบบโอ้
อืม
้
โห เทปนี้เป็นเทปที่ผมแบบกลัวตายมากใช้คำนี้แล้วกันกลัวตายมาก
อ้อๆๆๆ
โอ้แต่ละเทปก็ไม่เหมือนกันเนาะอย่างนี้ก็คือเหมือนได้การผจญภัยด้วยนะคะยังมีหลายเรื่องเลยคุณผู้ชมมีเรื่องของพุทธคุณที่คนไทยเราชื่นชอบกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ไม่เหมือนครับ